สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับแป้งนะคะ แล้วก็ช่อง Ford Daily Life ค่ะ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Raptor Diesel นะคะ ราคาจัดจำหน่ายค่ะอยู่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับสีพิเศษนะคะ อย่างสีเทานี้นะคะ เพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทค่ะ เดี๋ยวแป้งพามาชมนะคะ ว่าคันนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างค่ะ ก่อนอื่นแป้งแนะนำเครื่องยนต์ก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมด้วยเครื่องดีเซลค่ะ แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ นะคะ แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันนะคะ เครื่องยนต์ของเรานะคะ ก็ได้ทำการจัดวางแบบใหม่ทำให้ดูแลรักษาง่ายขึ้นนะคะ คันนี้นะคะก็ได้การตกแต่งมาจากโรงงานเลย อันนี้เป็นเดิมๆจากโรงงานนะ ก็จะมาพร้อมกับกระจังหน้า Ford นะคะ ก็จะได้กระจังหน้าหล่อๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับกล้องด้านหน้าด้วยนะคะ แล้วก็มีรังผึ้งที่ช่วยระบายความร้อนนะคะ รังผึ้งของเรานะคะ ก็จะดูสไตล์อเมริกันมากขึ้น มาพร้อมกับนะคะตัวเรดาร์ด้านล่างนะ เรดาร์ด้านล่างอ่ะ ก็จะทำงานพร้อมกับระบบความปลอดภัยภายในตัวรถนะ แล้วก็มาพร้อมกับห่วงลากจูง ขยับมาทางด้านข้างนะคะ ที่เห็นตรงนี้นะคะ จะเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี นะคะ พร้อมไฟ Daytime Running Light นะ ก็จะได้ไฟหล่อๆแบบนี้เลยที่เป็นเอกลักษณ์ของ Next Gen นี้นะ ไม่พอค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะ มาต่อกันที่ด้านข้างตัวรถนะคะ ก็จะเห็นเป็นคิ้วล้อขนาดใหญ่นะ คิ้วล้ออันนี้เป็นคิ้วล้อที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะ จะสีตัดกับตัวรถนะคะ ก็จะเป็นสีดำ matte นิดนึง ขนาดยางนะคะอยู่ที่ สองแปดห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ก็จะได้ match กับยางเดิมจากโรงงานนะคะ ยางของเรานะคะก็จะเป็นยางของ บี เอฟ Goodrich นะคะ เป็นยาง All Terrain นะคะ หากใครสายลุยนะ ต้องยางแบบนี้เลย คันนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับปีกนกขนาดใหญ่นะ ด้านในตัวรถนะ แล้วก็มีตัวคีบระบายความร้อนเท่ๆแบบนี้เลยค่ะสำหรับกระจกข้างนะคะ ก็จะเป็นกระจกข้างพับไฟฟ้ามาพร้อมกับกล้องนะคะ แล้วก็ไฟส่องสว่างเมื่อเปิดประตูรถ คันนี้นะคะก็มีบันไดขึ้นด้านข้างมาให้ด้วย บันไดของเรานะ ก็จะเป็นผิวอะจะเป็นผิวทรายกันลื่นได้ดีเลย ตัวมือเปิดของเรานะคะ ก็จะเปิดแบบ smart keyless นะ ถ้ามีกุญแจอยู่ใกล้เราก็สามารถทัชเปิดปิดได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านหลังนะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับสติกเกอร์คำว่า Raptor ด้วย ทางด้านหลังของเรานะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟและระบบ Blind Spot นะคะ ไฟของเรานะคะ ก็จะเป็นไฟแบบ Full แอล อี ดี นะคะ ก็จะได้ไฟหล่อๆแบบนี้เลยสำหรับตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นไฟเบรกดวงที่สาม แล้วก็กล้องถอยหลังนะคะ มาพร้อมอักษรโลโก้คำว่า Ford นะ อันนี้นะคะก็จะเป็นกันชนด้านหลังนะคะ แล้วก็ห่วงลากจูงสองตำแหน่งนะคะสำหรับฝาท้ายของเรานะ ก็จะเป็นฝาท้ายแบบ Easy Lift นะ เป็นฝาท้ายผ่อนแรงภายใน liner ของเรานะคะ ก็จะเป็น liner แบบเรียบนะคะ ที่มีขนาดใหญ่ท้ายกระบะของเรานะคะ ก็จะเป็นขนาดใหญ่ที่สุดในท้องตลาดตอนนี้เลย แล้วไม่พอค่ะ Ford ยังให้มากับตัวชาร์จไฟนะคะ ชาร์จไฟของเรานะคะ ก็จะเป็นขนาด สองร้อยสามสิบ โวลต์นะคะ แล้วก็ outlet นะคะ สิบสอง โวลต์ค่ะ เดี๋ยวแป้งปิดให้ดูนะว่ามันปิดง่าย ปิดง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเรามาพร้อมระบบนะคะ Easy Read นะ เดี๋ยวแป้งพาไปชมภายในตัวรถนะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง มาต่อกันภายในตัวรถนะคะสำหรับ Raptor คันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับห้องโดยสารนะคะ ขนาดใหญ่ดีไซน์สวยแบบสปอร์ตแบบนี้เลยนะ ตัวเบาะของเรานะคะ เรียกได้ว่าเป็นเบาะที่ใครๆหลาย ๆ คนนะคะ ชอบเลยค่ะ เบาะของเรานะคะ ก็เป็นเบาะหนังแล้วก็เป็นหนังพิเศษนะคะ มาพร้อมกับงานสีแดงส้มนะคะ แล้วก็อักษรคำว่า Raptor ด้วยค่ะ เบาะนะเวลานั่งนะมีความพิเศษตรงที่มันจะโอบรัดตัวคนขับได้ดีนะคะ เพราะว่าเป็นเบาะที่ได้รับดีไซน์มาอย่างดีเลยค่ะ ตัวแผงคอนโซลของเรานะคะ ก็จะเป็นงานดีไซน์สวยๆแบบนี้เลย พร้อมงานตัดเส้นสีส้มแบบนี้นะคะ แล้วก็มีไฟนะคะ เป็นไฟ ambient light แบบเท่ๆแบบนี้ด้วยค่ะ มาต่อกันที่ตัวพวงมาลัยของเราเลยนะคะ พวงมาลัยของเรานะคะ เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีระบบ multifunction ต่างๆ แล้วก็ Paddle Shift มาให้ด้วย ตัวหน้าจอเรือนไมล์นะคะ เป็นหน้าจอเรือนไมล์ที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีสีคมชัดค่ะ ขนาดหน้าจอเรือนไมล์อยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะคะ ก็จะได้หน้าจอเรือนไมล์สีเข้มหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ ขยับมาที่หน้าจอกลางนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอกลางขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะคะ แล้วก็ระบบสัมผัสแบบดีเยี่ยมเลย สามารถทัชสกรีนได้จากตรงนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับตัว Wireless Charger นะคะ แล้วก็ที่เสียบชาร์จยังมีอยู่นะคะสำหรับคันนี้นะคะ Ford ก็ยังคำนึงถึงความสะดวกสบาย ให้ที่วางแก้วแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกให้มาด้วยนะคะ ตัวหัวเกียร์ของเราค่ะ ก็จะเป็นหัวเกียร์แบบไฟฟ้านะคะ เป็นหัวเกียร์แบบ e-shifter นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะคะ คันนี้นะคะก็สามารถถอยจอดแบบอัตโนมัติได้ค่ะสำหรับรุ่นของ Ford นะคะ คันไหนที่เป็นหัวเกียร์ไฟฟ้านะคะ ก็จะได้ระบบถอยจอดแบบอัจฉริยะมาให้ด้วยนะคะ ระบบ อี เอ็ม เอส มาให้ด้วยนะคะ ก็จะทั้งหมด เจ็ด โหมดนะคะ แล้วก็สามารถเลือกกดปุ่มเลือกโหมดการขับขี่จากตรงนี้ได้เลยค่ะ และด้านบนนะคะก็ให้มาพร้อมกับตัวสวิตช์นะคะ หากลูกค้าท่านใดนำไปติดตั้งอุปกรณ์เสริมนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อกับตัวสวิตช์นี้ได้เลยค่ะ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเจาะกับตัวรถนะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า Raptor Diesel คันนี้นะคะ หากลูกค้าท่านใดสายหล่อสายลุยนะ คันนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ แล้วก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี นะ ถ้าอยากได้สามารถแอดไลน์ ไอ ดี หรือเบอร์ติดต่อแป้งด้านล่างมาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แป้งฝากกดไลค์กดแชร์ไปกดเป็นกำลังใจให้แป้งด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเรามารับชมใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Hey.